ยูนะกับมูนตามล่าคริสตัลแห่งจันทราพบกับการผจญภัยของยูนะและมูนสหายคู่ใจในการตามหาคริสตัลแห่งจันทราเพื่อนำแสงสว่างกลับคืนสู่หมู่บ้าน บทที่หนึ่งหมู่บ้านที่มืดมิด บทที่หนึ่งหมู่บ้านที่มืดมิด ยูนะลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าที่ดูเหมือนจะไม่เป็นเช้าอีกต่อไป ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านอันเงียบสงบของเธอกลับมืดมิดราวกับถูกผ้าคลุมสีดำผืนใหญ่ปิดบัง แสงจันทร์ที่เคยส่องสว่างนำทางยามค่ำคืนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ความเงียบสงัดที่ผิดปกติปกคลุมทุกณูของหมู่บ้าน ราวกับว่าชีวิตได้ถูกดูดกลืนหายไปความมืดมิดนี้ ยูนะรีบลุกจากเตียงวิ่งออกไปนอกบ้านด้วยความตื่นตระหนก สิ่งที่เธอเห็นยิ่งทำให้หัวใจของเธอหล่นวูบ หมู่บ้านที่เคยเต็มไปด้วยแสงสีทองของดวงจันทร์บัดนี้กลับถูกห่อหุ้มด้วยเงามืดมิด บ้านเรือนที่เคยสว่างใสบัดนี้กลับมืดสนิทราวกับไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ผู้คนในหมู่บ้านที่เคยออกมาทำกิจกรรมในยามเช้ากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าพวกเขาได้อันตรธานหายไปในความมืดมิดนี้ เกิดอะไรขึ้นยูนะพึมพำกับตัวเองด้วยความหวาดกลัว เธอไม่เคยเห็นหมู่บ้านของเธอเป็นเช่นนี้ มาก่อนความมืดมิดที่ปกคลุมนี้ไม่ใช่ความมืดมิดธรรมดา มันเป็นความมืดมิดที่เยือกเย็นและน่าสะพรึงกลัว มันกัดกินทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัส และทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าทันใดนั้นเองมูนแมวคู่ใจของเธอก็เดินเข้ามาคลอเคลียที่ขาของยูนะ มูนส่งเสียงร้องเบาๆ ราวกับจะปลอบโยนยูนะ ยูนะก้มลงลูบหัวมูนอย่างอ่อนโยน มูนเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่ยูนะมีในตอนนี้ และยูนะรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยหมู่บ้านของเธอ ยูนะตัดสินใจเดินสำรวจหมู่บ้านเพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านของเธอ เธอเดินผ่านบ้านแต่ละหลัง พยายามมองหาผู้คน แต่กลับไม่พบใครเลย ความเงียบสงัดยังคงปกคลุมหมู่บ้าน ราวกับว่าหมู่บ้านนี้ได้กลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว ยูนะเดินตรงไปยังศาลากลางหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่คริสตัลแห่งจันทราถูกเก็บรักษาไว้ คริสตัลแห่งจันทราเป็นแหล่งพลังงานและความสว่างของหมู่บ้าน มันเป็นสิ่งที่ทำให้หมู่บ้านของยูนะแตกต่างจากหมู่บ้านอื่นๆ มันเป็นสิ่งที่ทำให้หมู่บ้านของยูนะมีชีวิตชีวา เมื่อยูนะมาถึงศาลากลางหมู่บ้าน เธอพบว่าประตูถูกเปิดทิ้งไว้ ยูนะเดินเข้าไปข้างในด้วยความระมัดระวังภายในศาลากลางหมู่บ้านมืดสนิท ยูนะคลำทางจนถึงแท่นบูชาที่เคยเป็นที่ตั้งของคริสตัลแห่งจันทรา แต่บัดนี้มันว่างเปล่า คริสตัลแห่งจันทราหายไปแล้ว คริสตัลแห่งจันทราหายไปยูนะอุทานออกมาด้วยความตกใจ เธอรู้แล้วว่าทำไมหมู่บ้านของเธอถึงตกในความมืดมิดมิดคริสตัลแห่งจันทราคือแหล่งพลังงานของหมู่บ้าน เมื่อมันหายไปหมู่บ้านก็ถูกทิ้งไว้ในความมืดมิด ยูนะมองไปที่มูน มูนมองกลับมาที่ยูนะด้วยแววตาที่แน่วแน่ ยูนะรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง เธอต้องตามหาคริสตัลแห่งจันทราและนำมันกลับคืนมาสู่หมู่บ้านของเธอมูน เราจะไปตามหาคริสตัลแห่งจันทรา ยูนะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ เราจะนำแสงสว่างกลับคืนสู่หมู่บ้านของเรา มูนส่งเสียงร้องเบาๆตอบรับยูนะ ยูนะรู้ว่ามูนจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เธอและมูนจะเดินทางไปในความมืดมิด พวกเขาจะเผชิญหน้ากับอันตราย และพวกเขาจะไม่มีวันยอมแพ้ พวกเขาจะนำคริสตัลแห่งจันทราคืนมาสู่หมู่บ้านของพวกเขาให้ได้ยูนะ และมูนเริ่มออกเดินทาง พวกเขาเดินออกจากหมู่บ้านที่มืดมิดและเข้าไปในป่าลึก พวกเขาไม่รู้ว่าอะไรกำลังพวกเขาอยู่ข้างหน้า แต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อนำคริสตัลแห่งจันทรากลับคืนมา บทที่สองเพื่อนใหม่ชื่อมูน ยูนะเดินลึกเข้าไปในป่าใหญ่ แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลอดผ่านไม้หนาทึบเป็นลำแสงสีทองอร่าม เธอตั้งใจแน่วแน่ที่จะตามหาคริสตัลแห่งจันทราที่หายไป ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญที่ได้รับมอบหมายมา ยูนะกำแผนที่ในมือแน่น พลางกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง เสียงนกร้องและเสียงลมพัดใบไม้ไหว เป็นเพื่อนร่วมทางในป่าแห่งนี้ทันใดนั้น ยูนะก็ได้ยินเสียงร้องเบาๆแว่วมาแต่ไกล เธอหยุดเดินและเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นคล้ายเสียงลูกสุนัขที่กำลังร้องครวญครางด้วยความหวาดกลัว ยูนะตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปอย่างช้าๆ ด้วยความระมัดระวัง เมื่อเดินเข้าไปอีกเล็กน้อย เธอก็พบกับลูกหมาป่าสีขาวตัวน้อย ดวงตากลมโตสีฟ้าใสกำลังมองมาที่เธอด้วยความหวาดกลัว ขนสีขาวของมันเปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน มันดูผอมโซและอ่อนแรงโอ้ไม่เป็นไรนะ ยูนะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พลางย่อตัวลงนั่งตรงหน้าลูกหมาป่า หนูหลงทางหรอลูกป่าตัวน้อยสั่นเทาเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้หนีไปไหน ยูนะค่อยๆ เอื้อมมือไปลูบหัวมันเบาๆ ลูกหมาป่าตัวน้อยค่อยคลายความหวาดกลัวลง มันเลียมือของยูนะอย่างแผ่วเบา ยูนะรู้สึกสงสารลูกหมาตัวนี้จับใจ เธอตัดสินใจที่ช่วยมันมาเถอะ เดี๋ยวฉันฉันช่วยพาหนูกลับบ้าน เธอบอกลูกหมาป่าตัวน้อย แล้วอุ้มมันขึ้นมาไว้ในอ้อมแขน ลูกหมาตัวน้อยซบหน้าลงกับของยูนะอย่างอบอุ่น ยูนะเดินลัดเลาะไปตามทางในป่า โดยมีลูกหมาป่าตัวน้อยอยู่ในอ้อมแขน เธอพยายามมองหาร่องรอยของฝูงหมาป่า แต่ก็ไม่พบอะไรเลย ยูนะเริ่มกังวลว่าลูกหมาป่าตัวนี้อาจจะพลัดหลงกับฝูงไปนานแล้ว ฉันจะตั้งชื่อให้เธอว่า มูนยูนะพูดกับลูกหมาป่าตัวน้อย เพราะขนของเธอขาวเหมือนพระจันทร์เลย มูนเงยหน้าขึ้นมองยูนะ แล้วเลียแก้มของเธอเบาๆ ราวกับจะขอบคุณยูนะ และมูนเดินทางไปด้วยกันตลอดทั้งวัน พวกเธอแบ่งปันอาหารและน้ำ มูนเริ่มคุ้นเคยกับยูนะมากขึ้นเรื่อยๆ มันกระโดดโลดเต้นไปรอบๆตัวเธออย่างสนุกสนาน ยูนะก็มีความสุขที่ได้มีเพื่อนร่วมเดินทาง มูนคอยดมกลิ่นและเตือนยูนะเมื่อมีอันตรายใกล้เข้ามา ทำให้การเดินทางของพวกเธอปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อถึงยามค่ำคืนยูนะและมูนก็หากิ่งไม้มาก่อกองไฟ พวกเธอนั่งผิงไฟด้วยกัน มูนซับหน้าลงกักตักของยูนะอย่างอบอุ่น ยูนะลูบหัวของมันเบาๆ ฉันสัญญาว่าจะดูแลเธออย่างดีนะ มูนเธอบอกมูนด้วยความรัก มูนเงยหน้าขึ้นมองยูนะ แล้วกระดิกหางอย่างมีความสุข ยูนะรู้ว่าเธอได้พบเพื่อนแท้แล้ว และมิตรภาพของพวกเธอจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในการผจญภัยเพื่อตามหาคริสตัลแห่งจันทรา บทที่สามป่าเวทมนต์ บทที่สามป่าเวทมนต์ยูนะและมูนก้าวเท้าเข้าสู่ป่าเวทมนต์ แสงอาทิตย์สาดส่องลอดผ่านเรือนยอดไม้หนาทึบลงมาเป็นลำแสงสีทองร่าม อากาศในป่าเย็นสบายและชื้นแฉะ กลิ่นดินและใบไม้ที่เน่าเปื่อยผสมผสานกับกลิ่นดอกไม้หอมหวานนานาชนิด สร้างบรรยากาศที่ทั้งลึกลับและน่าหลงใหล มูนเดินนำหน้าด้วยความระมัดระวัง ดวงตาสีทองของมันกวาดมองไปรอบๆ อย่างตื่นตัวคอยดมกลิ่นและฟังเสียงที่ผิดปกติที่นี่สวยจังเลยนะมูน ยูนะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงชื่นชม เธอเงยหน้ามองต้นไม้สูงตระหง่านที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมท้องฟ้า ใบไม้สีเขียวสดสั่นไหวตามสายลม ราวกับกระซิบกระซาบถึงเรื่องราวในอดีตมูนครางรับเบาๆ ก่อนจะเดินเข้าไปบนดอกไม้สีม่วงที่ขึ้นอยู่ริมทาง มันสูดดมกลิ่นหอมหวานอย่างตั้งใจ แล้วเงยหน้าขึ้นมามองยูนะ ด้วยสายตาเป็นประกายระวังตัวด้วยนะยูนะ ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตแปลกๆ เยอะแยะเลย มูนเตือนอยู่นะพยักหน้าเข้าใจ เธอรู้ดีว่าป่าเวทมนต์เต็มไปด้วยอันตราย แต่เธอก็ไม่หวั่นเกรง เพราะเธอมีมูนอยู่เคียงข้าง และเป้าหมายในการตามหาคริสตัลแห่งจันทรานั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ผ่านลำธารใสไหลเย็น และเนินเขาที่ปกคลุมไปด้วยมอสสีเขียวสด ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับสัตว์ป่าหลากหลายชนิด ทั้งกระต่ายป่าตัวน้อยนกสีสันสวยงาม และกวางที่มีเขางอกงามสง่า สัตว์ป่าเหล่านั้นต่างจ้องมองพวกเขาด้วยความสงสัย ก่อนจะวิ่งหนีหายเข้าไปในพุ่มไม้ ทันใดนั้นยูนะก็สังเกตแสงระยิบระยับที่ส่องประกายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เธอจึงพบว่าเป็นนางฟ้าตัวน้อย นางฟ้าตัวนั้นมีปีกใสเหมือนแก้ว และผมสีทองสว่าง ดวงตาสีฟ้าของเธอกลมโตและเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นสวัสดีค่ะ ยูนะทักทายนางฟ้าด้วยรอยยิ้ม นางฟ้าตัวน้อยกระพือปีกบินขึ้นไปกลางอากาศ แล้วมองลงมาที่ยูนะ และมูนอย่างพิจารณาพวกเจ้าเป็นใครกัน นางฟ้าถามด้วยเสียงใสราวระฆังแก้ว พวกเรากำลังตามหาคริสตัลแห่งจันซาค่ะ ยูนะตอบอย่างตรงไปตรงมา พวกเราได้ยินมาว่ามันซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ นางฟ้าตัวน้อยเงียบครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมาว่า คริสตัลแห่งจันซาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันถูกเก็บรักษาไว้โดยต้นไม้พูดได้ที่อยู่ใจกลางป่า ถ้าพวกเจ้าต้องการมัน พวกเจ้าจะต้องพิสูจน์ให้ต้นไม้เห็นว่าพวกเจ้ามีคุณสมบัติเหมาะสม ยูนะและมูนมองหน้ากันด้วยความสงสัย ต้นไม้พูดได้ยูนะถาม นางฟ้าพยักหน้าใช่แล้ว ต้นไม้พูดได้เป็นผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้ มันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในป่านางฟ้าอธิบาย ถ้าพวกเจ้าต้องการพบมัน พวกเจ้าจะต้องเดินตามทางที่แสงจันทร์ส่องสว่างที่สุด แสงจันทร์จะนำทางพวกเจ้าไปสู่ต้นไม้พูดได้ หลังจากพูดจบ นางฟ้าตัวน้อยก็โบกมือลา และบินหายเข้าไปในหมู่แมกไม้ ยูนะและมูนเดินตามคำแนะนำของนางฟ้าตัวน้อย พวกเขาเดินไปตามทางที่แสงจันทร์ส่องสว่างที่สุด จนกระทั่งมาถึงลานกว้างกลางป่าที่นั่น พวกเขาได้พบต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีใบไม้สีเงินยวง ต้นไม้ต้นนั้นมีดวงตาและปากที่ปรากฏขึ้นบนลำต้น ราวกับมีชีวิตสวัสดีต้นไม้พูดด้วยเสียงทุ้มต่ำ ข้ารู้ว่าพวกเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรยูนะสูดหายใจเข้าลึกๆ และตอบกลับไปว่า พวกเราต้องการคริสตัลแห่งจันซาค่ะ ต้นไม้เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่า ข้าจะให้คริสตัลแห่งจันซาแก่พวกเจ้าได้ แต่พวกเจ้าต้องตอบถามของข้าให้ได้เสียก่อนยูนะพยักหน้าตกลงค่ะ จงบอกข้ามาต้นไม้กล่าว เหตุใดพวกเจ้าจึงต้องการคริสตัลแห่งซา และพวกเจ้าจะใช้มันเพื่ออะไร ยูนะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ต้นไม้ฟัง เธอเล่าถึงความทุกข์ทรมานของชาวบ้าน และความหวังของเธอที่จะช่วยพวกเขาให้พ้นจากความมืดมิด เธออธิบายว่าเธอต้องการใช้พลังของคริสตัลแห่งจันทราเพื่อแสงสว่างและความสุขกลับคืนสู่หมู่บ้านของเธอ ต้นไม้ฟังอย่างตั้งใจเมื่อยูนะเล่าจบ ต้นไม้ก็เงียบไปนานแสนนาน จนยูนะเริ่มรู้สึกกระวนกระวายใจในที่สุด ต้นไม้ก็เอ่ยขึ้นว่า ข้าเชื่อในความตั้งใจของเจ้ายูนะ เจ้ามีจิตใจที่เมตตาและกล้าหาญ เจ้าสมควรได้รับคริสตัลแห่งจันทรา ต้นไม้ก้มกิ่งลงมาและมอบคริสตัลสีขาวนวลให้กับยูนะ คริสตัลส่องประกายระยิบระยับมือของยูนะ ราวกับดวงจันทร์ที่ส่องแสงลงมาบนโลกมนุษย์ บทที่สี่ถ้ำแห่งความมืด บทที่สี่ถ้ำแห่งความมืดยูนะและมูนยืนอยู่หน้าปากถ้ำขนาดใหญ่ที่ทอดลึกลงไปในภูเขา แสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างภายนอกดูเหมือนจะถูกกลืนกินหายไปในความมืดมิดเบื้องหน้า เอาล่ะ มูนพร้อมไหม ยูนะถามพลางหันไปมองสหายคู่ใจมูนส่งเสียงร้องเบาๆตอบรับ ยูนะสูดหายใจเข้าลึกๆ ดึงความกล้าหาญทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวเราต้องทำได้คริสตัลแห่งจันทราอยู่ที่นี่ ทั้งสองก้าวเข้าไปในถ้ำ ความเย็นเยือกปะทะเข้ากับร่างกายทันที อากาศภายในชื้นและมีกลิ่นอับชื้นของดินและหิน เสียงน้ำหยดติ่งๆดังเป็นระยะยะยะ สร้างความเงียบสงัดที่น่าขนลุกอยู่ณจุดคบเพลิงที่เตรียมมา แสงสว่างสีส้มนวลช่วยขับไล่ความมืดไปได้บ้าง แต่ก็ยังคงมีเงาตะคุ่มน่าสงสัยอยู่รอบด้าน มูนเดินเคียงข้างยูนะอย่างระมัดระวัง หูของมันกระดิกไปมาเพื่อจับสัญญาณเสียงที่ผิดปกติระวังตัวนะมูน ยูนะกระซิบ เราไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนี้บ้างทั้งสองเดินลึกเข้าไปในถ้ำ ทางเดินคดเคี้ยววกวน บางครั้งก็แคบจนต้องเบียดตัวผ่าน บางครั้งก็กว้างขวางราวกับห้องโถงขนาดใหญ่ พื้นถ้ำขรุขระเต็มไปด้วยหินน้อยใหญ่ ต้องใช้ความระมัดระวังในการก้าวเดินยูนะสังเกตเห็นร่องรอยของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำ มูลค้างคาวและรอยเท้าของสัตว์ที่ไม่รู้จัก บ่งบอกว่าที่นี่ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิดความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของยูนะ ความมืดมิดความเงียบ และความไม่รู้ทำให้เธอรู้สึกหวาดหวั่น เธอพยายามที่จะไม่แสดงความกลัวออกมาให้มูนเห็น เพราะรู้ว่าสหายของเธอก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน เราต้องเข้มแข็งมูนเราจะหาคริสตัลแห่งจันทราให้เจอ ยูนะพึมพำกับตัวเอง เมื่อเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น ความชื้นในอากาศก็เพิ่มมากขึ้นจนรู้สึกเหนียวตัว ยูนะรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา เธอหันซ้ายหันขวาเพื่อสำรวจรอบข้าง แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ มูนนายรู้สึกอะไรแปลกบ้างไหม ยูนะถามมูนส่งเสียงครางเบาๆ แล้วส่ายหัวไปมา มันดูเหมือนจะไม่สังเกตเห็นสิ่งที่ผิดปกติ ทันใดนั้นเอง เสียงคำรามต่ำๆ ก็ดังขึ้นจากความมืดด้านหน้ายูนะ และมูนหยุดชะงักทันที แสงจากคบเพลิงส่องไปข้างหน้า แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้มากนัก เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ยูนะกำคบเพลิงในมือแน่นใครน่ะออกมานะ เธอตะโกนแต่ไม่มีใครตอบสนองเสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเงาดำทะมึนที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากความมืดยูเบิกตากว้างด้วยความตกใจ มันคือสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีดวงตาสีแดงก่ำและฟันแหลมคม มันคำรามขู่คำรามใส่ยูนะและมูน เตรียมพร้อมที่จะโจมตียูนะรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างมูนเตรียมตัว เธอกล่าวพลางยกคบเพลิงขึ้นสูง เพื่อให้แสงสว่างส่องไปที่สัตว์ประหลาดตัวนั้น สัตว์ประหลาดพุ่งเข้าใส่ยูนะและมูนด้วยความเร็วสูง ยูนะหลบหลีกอย่างรวดเร็ว คบเพลิงมือของเธอวาดเป็นวงกลมไล่ตามสัตว์ประหลาด มูนกระโดดเข้าใส่สัตว์ประหลาดจากด้านข้าง กัดเข้าที่ขาของมันสัตว์ประหลาดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ยูนะและมูนร่วมมือกันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอย่างสุดกำลัง พวกเขาใช้ไหวพริบและความกล้าหาญทั้งหมดที่มี เพื่อเอาชีวิตรอดจากอันตราย หลังจากต่อสู้กันอย่างยาวนานในที่สุดยูนะและมูนก็สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดได้ สัตว์ประหลาดล้มลงกับพื้นทะแน่นิ่งยูนะและมูนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า พวกเขามองหน้ากันด้วยความโล่งอก เราทำได้มูนยูนะกล่าว มูนส่งเสียงร้องตอบรับเบา ทั้งสองพักหายใจครู่หนึ่งก่อนที่จะเดินต่อไปในถ้ำ หลังจากเดินผ่านทางเดินที่คดเคี้ยวกวนอีกหลายช่วง ในที่สุดยูนะและมูนก็มาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ ตรงกลางห้องมีแท่นหินตั้งตระหง่านอยู่ บนแท่นหินมีคริสตัลสีฟ้าส่องสว่างวางอยู่ มันเปล่งประกายเจิดจ้าส่องแสงสีฟ้าไปทั่วทั้งห้องนั่นไง คริสตัลแห่งจันซายูนะอุทานด้วยความดีใจ เธอรีบเดินเข้าไปใกล้แท่นหินแต่ทันใดนั้นเอง พื้นถ้ำก็เริ่มสั่นสะเทือนยูนะหันกลับไปมองด้วยความตกใจเพดานถ้ำเริ่มแตกร้าว หินร่วงหล่นลงมาอย่างต่อเนื่องแย่แล้วถ้ำกำลังจะถล่มยูนะตะโกน เธอรีบคว้าคริสตัลแห่งจันซาขึ้นมา แล้ววิ่งหนีออกจากห้องโถง โดยมีมูนวิ่งตามมาติดๆทั้งสองวิ่งอย่างสุดชีวิต หลบหลีกก้อนหินที่ร่วงหล่นลงมาอย่างหวุดหวิด ในที่สุดยูนะ และมูนก็วิ่งออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย ถ้ำถล่มลงมาทั้งหลังทิ้งไว้เพียงกองหินขนาดใหญ่ ยูนะมองดูซากถ้ำด้วยความโล่งอก เธอรู้สึกขอบคุณที่ทั้งสองรอดชีวิตมาได้ เราทำได้มูนเราได้คริสตัลแห่งจันซามาแล้ว ยูนะกล่าวพลางกอดมูนแน่น ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ พวกเขาเอาชนะความกลัวและอันตรายทั้งหมดเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ บทที่ห้าคริสตัลแห่งจันซา บทที่ห้าคริสตัลแห่งจันซายูนะมูนเดินทางลึกเข้าไปในถ้ำมืดมิด แสงจากตะเกียงน้อยส่องนำทางไปข้างหน้า เสียงน้ำหยดติ่งติ่งดังเป็นระยะสร้างบรรยากาศวังเวง มูนเดินตามหลังยูนะอย่างเชื่อฟัง ดวงตากลมโตของมันจับจ้องไปอบรอบ อย่างระมัดระวัง ทั้งสองรู้ดีว่าคริสตัลแห่งจันทราที่พวกเขากำลังตามหา เป็นสิ่งเดียวที่จะนำแสงสว่างกลับคืนสู่หมู่บ้านได้อยู่นะ ข้างหน้ามีอะไรมูนร้องเตือนอยู่นะชะงักฝีเท้า รีตามองไปยังจุดที่มูนชี้เป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่ที่แสงสลัวลอดผ่านเข้ามาจากด้านบน ในโพรงนั้นมีแท่นหินตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลาง และบนแท่นหินนั้นเองมีแสงสีเงินนวลตะเปล่งประกายออกมา นั่นไงคริสตัลแห่งจันซายูนะอุทานด้วยความตื่นเต้นทั้งสองรีบวิ่งเข้าไปใกล้แท่นหิน คริสตัลแห่งจันซามีรูปร่างคล้ายหยดน้ำตาขนาดใหญ่ ผิวของมันเรียบเนียนราวกับกระจก แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยแสงสีเงินที่ส่องสว่างอย่างน่าอัศจรรย์ทันใดนั้นเองเสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นจากด้านหลังยูนะ และมูนหันกลับไปมองด้วยความตกใจปรากฏร่างของสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างดุร้าย มันคือผู้พิทักษ์คริสตัลแห่งจันทรา ที่คอยปกป้องสมบัติล้ำค่านี้จากผู้บุกรุก แย่แล้วมูนถอยไปอยู่นะร้องบอก มูนคำรามตอบรับ วิ่งวนไปอยู่ด้านหลังยูนะ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสัตว์ร้าย ยูนะหยิบดาบไม้ที่พกติดตัวออกมาชี้ดาบไปที่สัตว์ร้ายอย่างไม่หวาดหวั่น แม้จะรู้ว่าดาบไม้คงทำอะไรมันไม่ได้มากนัก แต่เธอก็ต้องปกป้องโครนคริสตัลแห่งจันซาให้ได้ สัตว์ร้ายพุ่งเข้าใส่ยูนะด้วยความเร็วยูนะหลบหลีกอย่างคล่องแคล่ว พยายามหาจังหวะโจมตีจุดอ่อนของมัน แต่มันแข็งแกร่งแกร่งไปทุกครั้งที่ดาบไม้ของเธอสัมผัสกับตัวมันกลับไม่มีผลอะไรเลย มูนกระโจนเข้าใส่สัตว์ร้ายพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของมัน แต่มันก็ถูกปัดกระเด็นไปอย่างง่ายดายมูน ยูนะร้องด้วยความเป็นห่วง เธอรู้ว่าถ้าสู้ต่อไปแบบนี้ พวกเขาคงไม่รอดแน่ เธอตัดสินใจรวบรวมสมาธิทั้งหมด เพ่งจิตไปยังคริสตัลแห่งจันซา เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานอมหาศาลที่แฝงอยู่ในคริสตัล เธอพยายามดึงพลังงานนั้นออกมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ทันใดนั้นเอง แสงสีเงินก็ส่องสว่างจ้าออกมาจากคริสตัลแห่งจันซา แสงนั้นแผ่กระจายไปทั่วโพรงถ้ำ สัตว์ร้ายคำรามด้วยความเจ็บปวดมันถอยหลังหนีแสงนั้นอย่างหวาดกลัว ยูนะรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย เธอเงยหน้าขึ้นมองคริสตัลแห่งจันซาด้วยความหวัง ยูนะรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีส่งไปยังดาบไม้ในมือดาบไม้ส่องแสงสีเงินจางๆ ยูนะพุ่งเข้าใส่สัตว์ร้ายอีกครั้ง คราวนี้ดาบไม้ของเธอสามารถแทงทะลุเกราะหนาของมันได้อย่างง่ายดาย สัตว์ร้ายร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดล้มลงไปกองกับพื้นยูนะรีบวิ่งไปที่แท่นหิน อุ้มคริสตัลแห่งจันซาขึ้นมาคริสตัลแห่งจันทราเปล่งแสงสีเงินนวลตา ยูนะรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เธอหันไปหามูนที่ยังนอนอยู่บนพื้น มูนเรากลับบ้านกัน ยูนะและมูนเดินทางกลับหมู่บ้าน แสงจากคริสตัลแห่งจันซานำพวกเขาไปในความมืดเมื่อทั้งสองมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างออกมาต้อนรับด้วยความดีใจ พวกเขาเห็นแสงสีเงินที่ส่องสว่างออกมาจากคริสตัลแห่งจันซา และรู้ว่าความหวังของพวกเขากลับมาแล้ว ยูนะนำคริสตัลแห่งจันทราไปวางไว้บนแท่นบูชาในใจกลางหมู่บ้าน แสงสีเงินแผ่กระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ความมืดมิดที่ปกคลุมหมู่บ้านมานานค่อยๆจางหายไป แสงจันทร์กลับมาส่องสว่างอีกครั้ง หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ชาวบ้านต่างออกมาเฉลิมฉลอง การกลับมาของแสงสว่าง ทุกคนต่างขอบคุณยูนะและมูนที่กล้าหาญเดินทางไปนำคริสตัลแห่งจันทรากลับมา ยูนะมองไปยังหมู่บ้านที่สว่างสดใสอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ เธอรู้ว่าการผจญภัยของเธอยังไม่จบสิ้น แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง เพื่อป้องหมู่บ้านและคนที่เธอรัก มูนกระโดดเข้าใส่ยูนะ เลียหน้าเธอด้วยความรัก ยูนะกอดมูนแน่น เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมีมูนอยู่เคียงข้างเสมอ ทั้งสองมองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะร่วมกันสร้างอนาคตที่สดใสให้กับหมู่บ้านแห่งนี้จบ